โอ้อยากนั่งอยู่กับน้อง น้องก็ขู่ ขู่พี่ต้ม น้องอยากนั่ง อยากนั่งกับน้องเหรอลูก อ๋อ อยากเล่นกับน้อง อยากเล่นกับน้อง น้องขู่ น้องขู่พี่ต้มทำไม ฮะ น้องจะขู่ขู่พี่ต้มทำไมคะ ฮะ แม่นกน้อย พี่ต้มก็อยากเล่นด้วยลูกเขาไม่มีเพื่อน ให้เขาเล่นด้วยสิลูก โอ้ ขู่ก็ทำไมล่ะลูก ฮะ แม่นกน้อยเนี่ย พี่ต้มอยากมีเพื่อนไง เหงา จะออกทางไหน ออกทางไหน ไม่กล้าออก ไม่กล้าออก เกรงใจ เกรงใจพี่ต้ม <laughs> เกรงใจพี่ต้มเหรอ ฮะ จะออกยังไง ออกไงดี อันนั้นทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ดีกว่าแม่ ทางนี้ดีกว่าแม่ โอ้ย ออกได้แล้ว ดีใจ ดีใจ ออกได้แล้วเหรอคะ แม่นกน้อยของเรา อ่ะ ขึ้นมา เออ ปิดให้ อ่ะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่ มาเร็ว อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อืม เก่งมาก เก่งมาก ฉลาด หุ่นดีแล้วนะเขาอะ หุ่นสมส่วนแล้วนะ เอ๊ะ ไม่หัวโตก้นป่องแล้วนะคะ ใช่ไหม ใหม่อยู่ไหน เรียกใหม่มาสิ ใหม่ใหม่ ใหม่ใหม่เอ้ย มาเล่นกันเถอะ ใหม่ใหม่อยู่ไหนลูก ใหม่ใหม่มาเล่นกันเถอะเร็ว มาเล่นกับเราเร็ว หุ่นดีแล้วนะคะ นี่เห็นไหม จากตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ ดูสิเนี่ย ตอนนี้น่ารักมาก หางก็ยังขอดๆอยู่นะคะ <laughs> ไอหางขอดแม่นกน้อยของเรา เก่งจริงๆ โตไว แข็งแรง กินเก่ง ไปแล้ว